สวัสดีค่ะ ชื่อนานานะคะ ตอนนี้อยู่ม หก โรงเรียนภาษาไทยคอนแวนต์ค่ะ คณะที่ยื่นไปจะเป็นคณะบริหารธุรกิจนะคะ คือที่บ้านเชียร์ให้ไปเรียนต่อด้วย แล้วก็หนูมีความสนใจในด้านภาษาจีนอยู่แล้ว ก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคไปเรียนจีนก็แบบว่ามีผลกับอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ต่างกับการเรียนที่ไทยมาก ตอนนี้ภาษาจีนเหมือนแบบเป็นหนึ่งในภาษาที่สำคัญของโลกไปแล้วอะไรอย่างนี้ ก็แบบอยากได้เป็นภาษาที่สามด้วย แล้วก็จีนก็มีอิทธิพลกับโลกมากด้วยค่ะ ก็คิดว่ามันทำให้ต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ ทั้งการประกอบอาชีพแล้วก็การใช้ชีวิตค่ะ อยากให้ภาษาพัฒนาขึ้นค่ะ ได้ต่อยอดในอนาคตด้วยค่ะ แล้วก็อยากทำงานร่วมกับคนจีนอะไรอย่างนี้ ช่วยทักษะการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าเนี่ยเราต้องไปอยู่เองคนเดียวเราแบบเราไม่ได้มีครอบครัวไปด้วยคิดว่าการใช้ชีวิตเนี่ยได้แน่ๆ แล้วก็ภาษาจีนได้แน่ๆค่ะ ก็ตอนนี้กำลังเรียนกับที่โรงเรียนอยู่ค่ะ แล้วก็มีติวเพิ่มด้วยค่ะ ก็เคยไปแลกเปลี่ยนเป็นแบบเป็น summer camp ค่ะ ก็ได้เพื่อนเยอะ คนจีนก็น่ารักมาก เราซื้อที่จีนก็น่ารักค่ะ ครอบครัวสนับสนุนดีค่ะ เขาก็ cheer up ให้ไปต่อทางด้านนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังจะเข้ามหาลัยด้วย แล้วก็หนูรู้สึกว่ายิ่งสมัครเร็วเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เลือกอะไรเยอะค่ะ มีพี่ Jinbu เข้ามาแนะแนวพอดีหนูก็เลยตัดสินใจเลือกโครงการนี้ค่ะคือพี่พี่ Jinbu น่ารักมากแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีการขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการด้วย ก็เลยทำให้พ่อแม่สบายใจในด้านนี้ไปค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้ามาคุยกับพี่ๆก่อนได้ค่ะพี่ๆให้คำแนะนำดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย